ย่างได้
แห่ขมากว่าแต่เนาะ ปนาว่าว่าเสิร์ชเป็นคนหน้าแห่ขันหมาก อันท้ายนี่ก็เป็นพ่ายเจ้าสาวเนาะลันรอเจ้าบ่าวขามา น้องน้องไอ้นาเนาะพ่ายเจ้าสาว
เจ้าบ่าวมาได้หอยพี่น้อง
เจ้าบ่าวก็แห่มานะแม่
บ่เนาะ
บ่เสิร์ชบ่กล้าจึกยักเลยเนาะบ่กล้าจับโทรศัพท์จึกยัก ป้าที่เธอ
จังไดพี่น้อง
อย่าเพิ่งเข้า เพราะว่ามาเสิร์ชน้ำหนักหลายกระมูใจเย็น
กับเพื่อนพี่น้องเลย
ๆทางก็อยู่ในอมุงน้ำบากน้ำบุญพวกนี้ ป้าที่เธอ ทางเทิงหุ่นก็เป็น ที่ให้ที่หน้าแต่ว่าทางสิสิลุ่มกว่าให้หน้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะหัก กระดินแข็งพอสมควรอยู่แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังได้อยู่รถไถเนาะ เบิ่งเนี่ย ใครจะมาเป็นเคยลาวหรือว่าเคยน้องไอ้นาเนาะน้องไอ้นาลำบากหน่อยนึง ทางไปหน้าขึ้นสิขามหอมขามห้องขาม สัมปพัดยาง วิตตวิตจากโกนห่วยตรงนั้นขึ้นทางเทิงได้บานนี้ใครแน่เนาะ พอน้องขนาดพอน้องขนาดน้ำหนาเลย สำเฮขนาดไปนะ โอ้โห คนได้สิตกห้ามหัว ถือกระจ้องคนนั้นอัน บ่แห้งสิมีการโทเนาะ ไถ่ขั้นห้องขั้นหน้าไปถือว่าบรรยากาศก็ดีดีเนาะ แต่เมื่อนี้ฝนตกห้ามแน่นอน แต่บ่เป็นอย่างทางอ้ายคันใจดี ออกคันจ้องให้คนละคันละคันเนาะ คันจ้องกับภาษาไทยกับแปลว่า ล่มพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่วันบ้านด้านสวัสดิ์บอกคันจ้อง อย่างม้วนม้วนเนาะ อ่าเธอคือบอันจับแขนถือมือกันแน่ หวานหวานในคนอื่นเมื่อยนี่เมื่อยก็ย่านะ แม่นอยู่ พอสิรับตั้งควงความสุขขึ้นเนาะ ใช่พอสิรับควงความสุขพอสิรับก็ได้หนี เออเพิ่นน่ะน้ำนะเนาะน้ำได้ได้น้ำมาก นี่ทางเห็นมานี่เนาะ นาดงน้อยนาเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ได้ไปสาวาสนานะเนาะ ได้ย่างอีกออกกำลังกายเพิ่มเหมือน ขยายไขมันกัน
สองกิโลแล้วนี่เกินแล้ว ย่างขาลอยก็เลย เนาะ แต่ว่าสิบห้ากิโลเนี่ย
ไปพิสูจน์มึงเลยกับตาด้วยเนาะ ว่าซ้ำใด
เพื่อจะหุ่นดีเด้อย่างไปหน้าไก่ดีแต่ละมื้อ
ว้าที่เธอ เป็นไงไอ้เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่เมื่อยเลย
บ่มีอะไร
ใจสู้
ใจสูง
ไปฮอดได้สิมีแห้งลำหน้าอยู่บ่นี่
มี
ดำเท่ามาลุยเลย เกียมพร้อมเสื้อผ้าหน้าแพร่เนาะทางไอ้ายขึ้นบ่ได้ซนขึ้นจิลำอย่างเดียวมื้อนี้ โอ้
พี่น้องไปแล้ว
ข้ามห้วยน้องแอนนาไปสิข้ามได้ไดเด้น้องบัดนี้เนาะ
มากับเน่าบัดนี้
โดยสิบนาทีให้ขันหมากเนาะ
แม่เลย
ลำบากลำบนขนาดเนาะโอ้ยเห็ดออกบ่ ไปเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขินพ่อเห็ด ป้าเห็ดยังเห็ดยัง สาววัวเอามาให้ข่อยเลยเจ้ายา ชาวว่าจะไม่เก่ง เท่โมขนาด
แม่นบ่เลยนี่เฮ็ดผึ่งก็
เห็ดเพิ่งว่าจะรัดเห็ดเพิ่งน้อย
เออเออแม่นอยู่
อ๋อ แม่นเท่เนาะ
พุ่นไปหาได้ผลอีก แต่งงานเลยเหรอมัดแขนใหญ่เลยเหรอ
ทำ
แต่งเลยบ่อ้าย
เออก็ต้องเสียค่า
แต่งเลยเสียน้องแอนนามาอยู่น้ำบ่
แม่น อยู่นำไป ไปหาเงิน
หาเงินเฮ็ดเวียกเนาะสร้าง
หาเงินเฮ็ดเวียกไปเฮ็ด
เอ้ย คำว่าไปทางนี้ไล่คันน้ำบ่ท่วมเนาะแต่น้ำท่วมก็คือว่า ลงบ่ได้ไป ต่อขัวตอนต่อไปอู้ขัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสนาย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราบ่เคยไต่ขัวจ้าเทื่อเนาะอู้เป็นเสียงเลยมื้อนี้นะ อ่าน้องแอนนาไปแล้วน้องแอนนาไปแล้ว
ซื้ออยู่ซื้อซอยอยู่ดอก
ขัวนี่พ่อแม่พี่น้องขัวเนาะ สะพานเห็ดสะพานไม้ไปเลย อืมพอน้องก็น่าก็ลุยเลย สาวาสนาหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก
นี่เพิ่นว่าสะพานหักพี่น้องเอ้ย
สาวาสนาขอ
อ้ายแสวงขาด
ขอร้องมันก็เด้อ ขอร้องก่อนหมู่ อ่าพอเป็นพี่น้องไอ้สาวาสนาขาสั้นแล้วไล่ตาแล้ว เสียว อืมสาวาสนาไล่ตาแล้วพอเป็นพี่น้องเอ้ย เอ้ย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  ไล่ตา ไป ไป ไซโยถึงแล้ว เก่งเก่ง เนินนะไปมาพุด
บ่เป็นหยังพี่น้อง
มาเถอะละคน
ใจ ต่อให้ที่อาสะพานสูงกว่านี้ก็
ก็ยังสิข้ามได้เนาะ
ข้ามได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อความหักของเพิ่น
ต่อให้น้ำลายกว่านี้ทางอ้าย ย่างได้
<laughs> แห่ขมากว่าแต่เนาะ ปนาว่าว่าเชิดเป็นหัวหน้าแห่ขันหมาก อันท้ายนี่ก็เป็นพ่ายเจ้าสาวเนาะลันรอเจ้าบ่าวขามา <laughs> น้องน้องไอ้นาเนาะพ่ายเจ้าสาว
อืมเจ้าว่ามาได้หอยพี่น้อง
เจ้าบ่าวก็แห่มานะแม่
ลายสก๊อตเนาะ
บ่าวเสิร์ชบ่กล้าจึกยักเลยเนาะบ่กล้าจับโทรศัพท์จึกยัก
ความลำบาก
ป้าที่เธอ
จังไดให้พี่น้อง
มานี่ว่าไม่ถูก
ใจเกิน
<laughs> อย่าเพิ่งเข้า เพราะว่ามาเสิร์ชน้ำหนักหลายกระโมใจเย็นๆ
มาเทียบเท่ากับเพื่อนเลยพี่น้องเลย คืออ้ายเพิ่นก็ถือว่า
ได้ตาหอมเนาะ
พี่น้องเลย
<laughs> เวลาข้ามแท้ๆก็ไล่ตาเนาะ ป้าสาวบัวคำเจ้าเป็นอะไรคงพิซึกเจ้าสาวบัว ธนัดคักเพราะว่าหน้าขึ้นข้ามห้วย
อ่าซาลงให้พี่น้องเลยเนาะ
ป้าเป็นอะไรอ้ายเป็นอะไร
ยอดพี่น้อง
อ้าย บ่สั่นเลยเป็นบ่อ้าย ป้า
เป็นไงอ้ายสั้น เพื่อความหักเนาะ
ได้ไล่ตาอยู่ว่า
ง่าย เพื่อความหัก ฮอดสะพาน
บริยานอย่างใช่พี่
ถึงจะแม่นมีสะพานข้ามน้ำลุย
สีสูงกว่านี้ก็ไต่ได้ <laughs>
จะได้กี่ยะ
ป้าเป็นอะไรน้องไอ้น้ำมาในอ้ายขนาดข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยมึงแน่ ป้าที่เธอ
ตอนนี้ก็กำลังสิพากันไปดำนาน้อง
ไปดำหน้าน้องไอ้หน้าเนาะ
หากระไรขามได้ห่วย
ป้าสาราร้อยชุดท้ายโม โอ้ ว่าวสิรัตไปรับเอาบาทนี่
ตอนนี้เขาเรียกเดียว
ยังเหลือคนเดียวรอสาราร้อย
ไล่ตาเนาะ
<laughs> ไปลุยต่อเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสิได้ฮอดหน้าพุ่นจากสิจบคลิปมื้อนี้น่ะเนาะ อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ม่วนคักมื้อนี้เนาะ ไต่ขัวมาได้กับหัวใจยังเต้นอยู่สาวาสนาก็เลยหยุดโจะไว้ก่อนเนาะ บัดที่นี่ เต็มอยู่มาพร้อมทีมงาน ทีมงานสาวาสนากับมายังบุครบเนาะ เพิ่นดำให้ดำหน้าแน่ก็เลยมาเป็นบางส่วน ก็เลยแบบ ก็คือว่าม่วนสนุกสนานถ้าหนุ่มไทยอยากมาเที่ยวถ้าเจอสาวเล่าวหน้าอยู่ไกลแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิลำบากแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่กะบ่เป็นหยัง ทางใจอ้ายขึ้นสู่ทีมงานกะสู่ไปน้ำกัน ขัวบ่เคยไต่ สามารถกะไต่ไป ปกติบ่เคยไต่น้ำบ่เคยมีห่วยเนาะ หากะสีเครื่อง
แนมหลังแนมแนมขึ้นหลังนี่เป็นตาญาติ
น้องไงนะเครื่องนะบ่หน้าน่ะ
เครื่องยังอีกเครื่องนึงค่ะเครื่อง
ป้าหากะเครื่องบ่ได้ข้ามบ่ห่วยไปดีนะ
ขอไม่ขวยหวยหวยชาย
ป้าข้ามห่วยทราย
เมนขับหวยชายเมนหอหน้าเลย
มียังห่วยทรายนะมีมีห่วยบ่
แล้วพี่ขวเป็นแฟน
บ่ ยังอีกห่วยหนึ่งบ่แม่พี่น้องเอ้ย
มันกระปูจนจำ ขอมีขวดนึงเป็นหอดหอหน้า
จ้า
เห็น
มาทำบัลลาสองห่วยเนาะ เมื่อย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 หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก อัน ทางอ้ายแสวงนี่บ่ได้หัวใจเต้นคือสาวาสบ่นี่ ป้าสาวาสนายังหัวใจเต้น
หัวใจเต้นกัน
เต้นบ่
เต้น
เต้นเพราะยัง เพราะอ้ายขึ้นมาหา
กะแค่นั้นแหละ
น้องไอ้น่าคิดบ่ว่าทางอ้ายขึ้นสิได้มาเด่นมาหานะเมื่อนี้นะ
ก็คิดไปอยู่ละ
เออที่แท้ตะเก้าก็เดินมาเดินไปเดินมาบ่แต่ละมือแม่น้องไอ้นะ
มันก็มีน้ำมาลายกะย่างไปย่างมา
อืม
แต่มีน้ำไว้ขี่รถ
ค่ะขี่รถซ่อนกันกับไว้ในนิดนึงเนาะ
ไว้นี่
อืม ภายในแล้ววันนี้ ยังเหลืออีกหวยหนึ่งก็คือน้ำสิบหลายปานนี้ดอก หวยทรายน้ำน้อยกว่าเนาะ
แล้วขอสิไปลงผู้สาวคนอย่างก่อนนะ
ป้าน้องด่าน้องของน้องไอ้หน้าเนาะนี่เนาะ
เลย
คนหิวเขาวปุ้นโอ้ยทางไอ้สเวงก็ซื้อมาสามกิโล ให้ทางน้องหล่าเบกป้าเป็นได้น้องหล่า
น้องคนหิวเลย
เป็นให้ความรู้สึกตอนนี้ เมื่อยปะ
เลย
ป้า
ดีใจว่านางได้ได้ที่เคยอยู่ฝั่งไทย
ดีใจปะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
น้องหล่าได้เปิดใจมากก็มีอยู่บ่น้องๆมาคุยนะ
ก็มีอยู่
อ๋อ น้องหล่าก็สิชมบังคือทางน้องไอ้หน้าอยู่ว่าน้องไอ้หน้ากะ ถ้าน้องไอ้หน้ามักเลยแม่นชมบังโดดเดี๋ยวนี้นะเนาะ
โดย
น้องไอ้หน้า ความรู้สึกในไรเดี๋ยวนี้นะ
มันหัวใจเต้นจนรู้สึกตัว
โอ้รู้สึกว่าหัวใจเต้น
สมัยเคยมาเอื้อยสิถามเนาะครับอ้ายเคยมา
โดย
มอบเงินสดให้ในเมื่อนี้กับทองน้องไอ้หน้าสิคิดอะไรสิยอมรับรักกันอยู่บ่
กะยอม
ยอมน้องไอ้หน้า
โอ้อ้ายเพิ่นสิมันก็เลยแมลงเจ้าสิยอมรับบ่
เพิ่นสิหมั่นบ่แรงเลยได้คำน้องไอ้หน้าพร้อมนี่
ก็บอกว่าว่า
สิตั้งโตทันอยู่บ่เลย
เรื่อง แต่ว่าถ้าเร็วเกินไปก็ตั้งใจบ่ทัน
บ่มือแรงไงนี่มือแรง
บ่แรงนี่ได้เอื้อยบ่ได้เว้าเล่นได้นี่เว้าแท้ได้นี่
ตั้งได้บ่เนาะ
ไปหน้าไม่เมื่อยตั้งใจบ่ทันแต่ว่าเกิดแบบแบบทั่วมืออื่นนี่มาเขาเอาเนี่ยแบบ ทำใจทันได้แบบนี้นะบอกนะ
เพราะว่าน้องล่าบ่อื่นนี่คือสิบันเข้าพรรษาหนนะ
โอ
พอ้มาอ้ายขึ้นมามันก็จ้อพอดีมาพบกับน้องไอ้นาก็ซ่าเกินไปเนาะ
โอ
พอ้ ถ้าเขาพรรษามันก็สิเยินยาวไปนะบ่เสิร์
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยเฮ็ดท่าน้องไอ้นาพร้อมนี่คือว่า บ่แรงนี่ทั้งอ้ายขึ้นก็สิมอบเงินสดไปเงินสดไปส่วนหนึงแต่คำน่ะมีแน่ๆเอ้ยเห็นแล้ว
โอ้คำก็มีส่วนหนึ่ง
แม่นน้องไอ้นาจะว่าได้ไร
อาจ อาจจะบ่ได้ซ้ำขาดองที่เพิ่นคาดไว้
เพิ่นก็ขอกะยินดีกะดีใจที่ได้ได้ก็เพิ่น
อ๋อบัดที่นี่อันน้องไอ้นาพ่อแม่กับพ่อบ่น้องนะ
โอ้
ก็พร้อม
บัดที่นี่นะไปถามแต่พ่อบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าพอโอเคนี่ก็คือบ่แรกนี่ทางเอื้อยกับสิมาได้ได้ก็มาอีกคือบ่แรกนี่
โดย
แห่ขันหมากมาได้บ่สึ
โดยโดย
โอเคเนาะทางน้องไอ้นาก็คือว่าสิพร้อมแล้วเพิ่นว่า ก็คือกันแบบรุ่นต่อไปในบ่แรงคลิปคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ แต่ส่วนนี้สวัสนาเมื่อยแห้งแห้ง เสียงจนสั่นหัวใจให้บ่ทันเนาะสวัสดีขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ หายใจบ่ทัน ขอจบคลิปไปก่อนจะได้กล่าวเข้ามาสบายดีนะถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะ โดยสบายดีนะสวัสดี